กลับเข้ามาเคลียร์ให้จบในช่วงสุดท้ายครับยังเหลือประเด็นที่อยากจะถามอาจารย์เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นได้ทุกอย่างเลยเป็นผบ.ทบ.ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นหัวหน้าคสช.ก็ได้แต่ทำไมยังหารัฐมนตรีคลังไม่ได้เลยอาจารย์
เอาได้แล้วจริงๆก่อน
เอาตกลงได้แล้วเหรอ
ไม่ก่อนหน้านั้นก็ได้หลายคนอยู่แล้วคนที่จะเป็นอ่ะ
ฮะ อ่า
แย่งกันด้วยนะฮะแต่
เอาแล้วทำไมมาเป็นยี่สิบกว่าวันแล้วไปแล้วล่ะถ้าแย่งกันอ่ะ
ก็คนนั้นเขาก็ก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรส่วนตัวนะฮะ
อ่า
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เสมอฮะ
ฮะ
รัฐมนตรีคลังการที่คนจะมาเป็นมีอยู่แล้วที่อยากจะเป็นนะฮะแต่ว่าการที่จะแต่งตั้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็ต้องระวังหน่อย
อ่า อ่า ครับ
อย่างแรกต้องดูก่อนเลยว่าสุขภาพเป็นยังไง <laughs> ต้องสุขภาพนอกจากเก่งแล้วนะยังต้องดูสุขภาพด้วยนะต้องเช็คสุขภาพกันอย่างชนิดที่
นี่ คือ เขาเขาบอกว่าคนจะมาเป็นรัฐมนตรีคลังยุคนี้นะไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะหมายถึงว่ารัฐบาลไหนก็ตามที่มาอยู่ตอนนี้นะ
เออ อ่า อ่าฮะ อ่า
คุณจะต้องยิ่งกว่ามนุษย์เหล็กอ่ะคือคือแข็งแรงไม่พอต้องแข็งแรงสองเท่ากว่าปกติ
ไม่หรอกก็คือแข็งแรงปกตินะแต่ว่าเป็นเพียงแค่อย่ามีป่วยอะไรก็แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหามันกลายเป็นไปลือกันไปอย่างอื่นไป
อ่า ภาระมันหนักหนาด้วย
แล้วก็ก็ไม่ก็ไม่เท่าไหร่อะผมว่าหนักหนาจริงๆนายกแหละนะเนี่ยทำไมท่านยังอยู่ได้มาตั้งขนาดนี้นะ
ฮะ ฮะ
ดังนั้นวิธีการสำคัญก็คือเลือกอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็เลือกให้มันดีเพราะว่าเวลามันก็มีเพราะว่าเรื่องพรบงบประมาณก็จบแล้วแล้วก็ปิดสมัยประชุมสภาด้วยนะดังนั้นก็ดูให้เรียบร้อยนะดูเช็คเหมาะสุขภาพดีนะไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวเห็นด้วยหมดทุกอย่างเห็นด้วยหมดแต่คนเก่งมีฝีมือมีอยู่หลายคนอยู่แล้วแต่ต้องมีเงื่อนไขเหล่านี้ด้วยสำหรับการเป็นรัฐมนตรีคลังต้องสั่งทางบ้านให้เรียบร้อยหมดนะ
คือคือเขา เดี๋ยวที่เคลียร์ เคลียร์ให้จบสุด ไม่ใช่ เคลียร์ให้จบสุดท้ายตรงนี้คือเขาไม่กลัวหรอกที่อาจารย์ว่าสุขภาพต้องดีทางบ้านต้องอนุญาตจะต้องมีเวลาจะต้องดูเขากลัวอย่างเดียวไปเอาไอ้คนที่อยากจะเป็นนี่แหละขึ้นมาเป็นเขากลัวอย่างนี้
เออ ไม่อันนั้นเป็นข้อแรกก่อน จะต้องไม่ใช่คนพวกนั้นด้วย <laughs> ดังนั้นต้องเป็นคนที่ที่ดูแล้วเหมาะสมสังคมยอมรับนะแล้วก็พร้อมนะยังมีปัจจัยอื่นที่เพิ่มขึ้นนะ
ฮะ ฮะ สังคมต้องยอมรับ
อันนั้นคือข้อแรก
นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยึดถือเลยไหม
ข้อแรก ข้อแรกก็มีหลายคนอยู่แล้วแต่ว่าต้องสกรีนอีกชั้นหนึ่งสุขภาพโอเคไหม
ฮะ ครับ ครับ
อ่าครอบครัวโอเคไหมนะพร้อมแล้วนะอ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีเวลา
ฮะ ฮะ ฮะ
มันไม่ใช่ว่าต้องรีบโอ้โหต้องหามาเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาหรือรัฐธรรมนูญเขียนกำหนดไว้อย่างเช่นนายกรัฐมนตรี
อ่า ครับ
อันนี้ไม่ได้กำหนดนะก็มีองค์กรที่มีส่วนที่เดินขับเคลื่อนได้อยู่แล้วก็รัฐมนตรีคลังคนหนึ่งเท่านั้นแหละนะที่สำคัญคือตัวนายกนะ
อืม ฮะ อ่า ฮะ
ดังนั้นก็เมื่อหาแล้วดีเรียบร้อยพร้อมก็ตั้งไปนะ
อืม
มันก็จะได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่ว่าหาไม่ได้หาได้แต่ว่า
ฮะ ไม่ใช่ไอ้ที่ลือๆกันนี่อุ้ยไม่มีใครอยากไปร่วมรัฐบาลแล้ว
มีเวลา ไม่นายกเขาก็เก่งถ้ามีเวลาอะไรที่มีเวลา ก็อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินใจ
ครับ
ก็ดูใคร่ครวญให้เรียบร้อยเอาจนถึงเวลาเหมาะสมก็ปักลงไปนี่คือสไตล์พลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว
ฮะ ฮะ ได้ ขอบคุณมากอาจารย์แล้วคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเคลียร์ให้จบสำหรับวันแรกนี้นะครับต้องขอบพระคุณอาจารย์ไพบูลย์มากนะครับแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมเด็ดขาดนะครับเคลียร์ให้จบจะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์นี่แหละครับเวลานี้ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาและวันอาทิตย์ก็เวลาเดียวกันคือ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง NationTV ยี่สิบสอง แห่งนี้ครับคุณผู้ชมอย่าพลาดเด็ดขาดพบกับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์และแขกในรายการที่จะเคลียร์กันอย่างนี้เลยครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับแล้วกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมผมและอาจารย์ไพบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ